จากปี หนึ่งเก้าสี่สี่ สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง กลุ่มทหารนาซีได้พบกับเชื้อประหลาดที่ทำให้คนกลายเป็นปีศาจ ตั้งแต่ตอนนั้น เรื่องนั้นถูกเก็บเป็นความลับมาตลอด จนกระทั่งตอนนี้ ปี สองพันสามสิบ มันกลับมาอีกครั้งในประเทศอันทสถาน เอาละ ฟังฉันให้ดี ฉันจะเข้าปะทะ แกอยู่ตรงนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวนะ เปิดประตู แกอะไรวะ เป็นตัวบ้าเลยมาดิ เฮ้ย เฮ้ยจะเข้ามา แล้วน่ะโอ้ยยิงร่อนเลย ไอ้ มาสิ โอ๊ยอะไรกันนั้นใช่วะโอ้ย หน่อยแก ฟังฉันให้ดี เรนเจอร์กำลังเข้ากำลังเปิดประตูเข้าไปแล้ว พบสิ่งผิดปกติ ฮัลโหล แกยังเป็นคนอยู่หรือเปล่าเนี่ย ตายมาเถอะเลยไอ้ จิพาแล้วระเบิด จากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นี้ มันคือสิ่งผิดปกติบางอย่าง เราไม่รู้ว่ามันคืออะไร มีใครรู้ไหมว่ามันคืออะไร
มันคือซอมบี้ครับ
ฮะ
ห้ามพูดเรื่องปัญญาอ่อนที่ประชุมนะ
ตามหลักฐานในปี หนึ่งเก้าสี่สี่ เราเคยค้นพบว่าทหารเยอรมันเคยเจอ สิ่งที่ลักษณะคล้ายๆกับที่เราเจอ ซึ่งมันน่าจะคือซอมบี้และมันแพร่เชื้อได้ครับผม
ผม งั้นเราขอให้สิ่งนั้นเป็นซอมบี้แล้วกัน มันคือซอมบี้
แล้วเราจะเอายังไงต่อล่ะครับท่าน
เราก็ยังไม่รู้หรอกว่าเราจะเอายังไงต่อ แต่ตอนนี้ เราทำการปิดเมืองใต้ดินและส่งกำลังพล เข้าไป ป้องกันที่นั่นแล้ว เราก็ไม่รู้หรอกจะเอายังไงต่อ แต่ที่เรารู้ที่นั่น ชั้นหนึ่งของที่นั่นปลอดภัยแล้ว เอาละเราขอสั่งเปิดปฏิบัติการใต้ดินได้
นี่แล้วเนี่ยศพของนายทหารที่บันทึกวิดีโอไว้ได้
ใช่ คนนี้นี่แหละ เขาไม่น่ามาตายแบบนี้เลย แต่ตอนนี้เราได้ล้อมชั้นหนึ่งไว้แล้ว ชั้นหนึ่งปลอดภัยเรียบร้อยแล้ว
แล้วคนที่อยู่ข้างใต้นายจะเอายังไง
ไม่ต้องห่วง เรามีมือดี เอาล่ะ ฉันจะลงไปข้างล่างเข้าใจไหม ฝากคุ้มกันฉันด้วยล่ะ เราจะเข้าเคลียร์ห้องที่หนึ่ง ไม่ทำไรไอ้ Reloading เอ้ย เอาแล้ว เคลียร์ได้สองศพ มีตัวหนึ่ง อยู่ตรงห้อง เฮ้ยโผล่หัวมาโผล่ โผล่หัวแล้ว ฮะ โอ้สองตัวได้เนี่ย ไม่ตัวเลย ตายซะ กำลังเปิดประตูไปแล้ว หาที่ตรงนี้เยอะ เกี่ยวหมดแล้ว ล็อก เรากำลังขึ้นไปดูข้างบน ห้องนี้ปลอดภัย เราพบผู้รอด ชีวิตหนึ่งนำกำลังพลขึ้นมาเอา
Hello, Doctor Freeman.
ข้างล่างสุดเคลียร์ให้ไปดูฝั่งเอาได้ เฮ้ย ทั้งโลกมีแต่เดียวเรื่องไงใช้แต่กูจริง เฮ้ยเจอคนมามันยิงมันยิง บุกอะไร ตายเกียร์สอง อ้ายอ้ายอ้ายกูตายสิ เกียร์สาม จะตาย โอ้ คนขึ้นไปช่วยเลย เออ เอออ้าย เฮ้ย นี่ไม่คิดจะมีใครลงมาช่วยเลยหน่อยหรือไงเนี่ยฮะ ฮัลโหล
ท่านครับ เหตุการณ์นั้นเป็นฝีมือของกลุ่มก่อการร้ายครับ มันกำลังจะโจมตีที่ต่อไปครับ
มันจะโจมตีต่อที่ไหน
เมืองหลวงครับท่าน
โอ้ชิบหายแล้ว